ห้าปี สิบ ปีให้หลังมานี้ นวัตกรรมเทคโนโลยีมีผุดขึ้นทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นยุคที่มนุษย์เราเนี่ยเดินหน้าอย่างรวดเร็ว มีสิ่งใหม่ทันสมัยที่ช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ยิ่งอุตสาหกรรมยานยนต์นะโอ้โหไปไวเหลือเกิน อีกหน่อยคงไม่ต้องเดินไปที่รถและมันมารับเราเข้าบ้านบุกถึงเตียงนอน แม่บางออนเอ้ยอนาคตจะสบายไปไหน ซึ่งแน่นอนนะครับทำให้พฤติกรรมรวมไปถึงวิถีชีวิต ของมนุษย์เราก็คอยเปลี่ยนตามไปด้วย มีสิ่งอำนวยความสะดวกช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้น โดยเฉพาะพี่จีนเนี่ยคิดค้นมันไม่หยุดหย่อน ถือเป็นอันดับต้นๆในวงการเทคโนโลยีเลย ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาไปรับชมยานขนส่งยุคใหม่ ที่คู่จะไฉไลมาไกลเหลือเกินพี่จีน คือแบบบางอันนี่ล้ำโลกไปไกลแล้วอะเอาละครับเพื่อไม่ช้าๆเสียเวลาเวลา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า let's go EHang เป็นบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติจีน ที่เปิดให้บริการแพลตฟอร์มเคลื่อนย้ายทางอากาศ เรียกง่ายๆคือธุรกิจขนส่งในเมืองนั่นเอง โดยการเคลื่อนย้ายทางอากาศนี้ จะมีการใช้โดรนตัวเรือธงที่มีชื่อรุ่นว่า อี เอช สองหนึ่งหก เอส ที่ได้ใบรับรองประเภทแรกของโลกเลยก็ว่าได้ โดรนรุ่นนี้นะครับไม่ธรรมดา มีความสามารถลงจอดแนวดิ่ง โดยไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์ ขนส่งทางอากาศแบบจุดต่อจุด ในใจกลางเมืองได้ดี แก้ปัญหารถติดในอนาคตได้แน่นอน แต่ก่อนนะเราคงเคยเห็นมาเยอะใช่ไหมล่ะ กับการที่คนเนี่ยพยายามให้โดรนบรรทุกคนขึ้นไปนั่งได้จริงๆ แต่ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับแก้ แต่วันนี้พี่จีนนะครับได้ทำให้เห็นเราเด้อกับศักยภาพของโดรนที่คนเนี่ยสามารถขึ้นไปนั่งได้จริงๆอ่ะ มีทั้งความปลอดภัยสบายหายห่วง แถมยังนั่งได้สองคนอีกนะ รวดเร็วทันใจฉับไวถูกใจเหลือเกิน เป็นความก้าวหน้าที่จีนยังถือว่าได้เปรียบ ในส่วนเมืองไทยเราเอง ก็ได้มีการเปิดตัวโดรนรุ่นนี้เรียบร้อย เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่ไอ้หยาปัญหายังเยอะอยู่ สิ่งแวดล้อมยังไม่ค่อยเอื้ออำนวย ยกตัวอย่างเช่นพวกสายฟุงสายไฟอ่ะ ในส่วนใหญ่นะครับถูกนำไปใช้แถวเกาะ ตอนนี้ก็มีภูเก็ตและเกาะสมุย ถือว่าเป็นการขนส่งข้ามเกาะที่ดูไฮเทคล้ำกว่าจังหวัดไหนแล้ว โดรนพยาบาลจัมเปอร์ แน่นอนนะครับการช่วยเหลือผู้ป่วย ยิ่งรวดเร็วเท่าไหร่โอกาสรอดก็มีสูง แต่บางจังหวะถนนบางเส้นรถติดมากเกินไป แน่นอนยังไงก็ไม่สามารถรีบไปดั่งใจได้ แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าหากเราขนย้ายผู้ป่วยทางอากาศ ไม่มีอะไรมาพังงาดขวางทุ่งขวางทาง พี่จีนจึงปิ๊งไอเดียสุดแจ่มขึ้นมา ไอ้หยา นั่นก็คือรถพยาบาลบินได้ นั่นก็คือ Jump Aero เจ เอ วัน เป็นยานพาหนะสำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยแบบเฉียบพลัน แต่ว่าการจราจรน่ะไม่เอื้ออำนวย มันมีความคล่องตัวสูงมันไม่จำกัด รวดเร็วกว่ารถพยาบาลหลายเท่า โดยห้องโดยสารนะครับไปตั้งขึ้นกับพื้นดิน มีมอเตอร์ทั้งหมด แปด ตัว โดยแต่ละตัวที่แกนนะครับจะติดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงลงไป และหลายคนอาจจะสงสัย มันเล็กขนาดนี้นั่งได้กี่คน สรุปคือแค่คนเดียวเด้อสำหรับผู้ป่วยเพียงรายเดียวเท่านั้น รองรับน้ำหนักรวมไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ความเร็วสูงสุดที่บินได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พระเจ้าช่วยอย่างกับวาร์ปอะรวดเร็วทันใจแต่ปลอดภัยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน รถไฟฟ้า Optical One Way นี่ถือไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรมากมายในจีน โดยในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ได้เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่แสนจะใช้ไล่ล่างอยู่บนหลังคาไอ้ยาแน่นอนที่ผ่านมาไม่มีใครทำได้ ไม่เหมือนรถไฟทั่วไปที่รางอยู่บนพื้น โดยเทคโนโลยีนี้เรียกว่าเทคโนโลยี maglev ซึ่งเป็นการใช้พลังงานแม่เหล็กสุดเจ๋ง โดยไม่ต้องมีกระแสไฟเข้าไปจ่าย เพื่อให้แม่เหล็กนะครับมันทำงาน แต่ว่าเนี่ยใช้แร่ที่เป็นแม่เหล็กแบบถาวร จึงทำให้มันสามารถทำงานได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องการไฟฟ้าเลย ข้อดีเลยก็คือ มันจะวิ่งได้โดยไม่ต้องการพลังงานใดๆ ข้างในโคตรจะเงียบแล้วก็โคตรจะนิ่ง มีความสะดวกและปลอดภัย ไม่ต้องไปนั่งเสียใจกับรถติดด้านล่าง ในส่วนดีไซน์แน่นอนทันสมัยล้ำโลก เป็นกระจกใสมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงาม รวมไปถึงมองเห็นพื้นด้านล่างอย่างชัดเจน แน่นอนนะครับอาจมีเสียวนิดๆ เป็นจินตนาการที่อยู่ในหัวใครหลายคน กับการที่รถยนต์นะครับมันบินได้ แน่นอนที่ผ่านมามีทีมวิจัยและหลายบริษัท ต่างก็หมกมุ่นคิดค้นพัฒนา ให้ฝันของข้าเนี่ยได้กลายเป็นจริง ก็ได้มีหลายคนที่ทำทิ้งๆขว้างๆมันทำไม่สำเร็จแล้วก็เลยปล่อยไว้ไม่ทำต่อ แต่ก็มีอีกหลายทีมที่ทำสำเร็จกับรถยนต์บินได้ แต่ว่าหน้าตาอาจไม่ถูกใจใครหลายคน แน่นอนแหละยานพาหนะสองอย่างมารวมร่างกัน ก็มันนะสิลุงลังสายตาเหลือเกิน โดยแต่ละเจ้าร่วมใช้เวลาพัฒนาหลายปี ออกแบบนู่นนี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก บางทีเวลามันขึ้นฟ้าบินได้ไม่นาน ก็ต้องวิจัยแก้ไขกันต่อไป แต่ว่าในปัจจุบันนี้ได้ประสบความสำเร็จกันไปหลายเจ้าแล้ว ไม่ใช่แค่เพียงโครงการทดสอบ แต่ว่าหอบคนขึ้นไปได้แล้วเดินทางได้จริงๆ พอบินลงมากลายเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ถึงแม้อาจดูเทอะทะไปนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียด โดยมันสามารถกางปีก และเก็บเข้ามาได้แบบกระทัดรัด แต่อาจใช้เวลานานหน่อยเลย และก็ต้องมีการตรวจสอบแบบดีด้วย ว่าเวลากางถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไม่ใช่รีบฟ้าวบินไปแล้วเกิดอุบัติเหตุเด้อ โดยเครื่องยนต์ที่ใช้บินนะครับ มีกำลังประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้า ประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับการขับเคลื่อน ทั้งที่อยู่บนฟ้ารวมไปถึงพื้นดิน ถึงแม้จะเป็นความคิดที่สุดจะสร้างสรรค์นะครับ แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายอีกหลายประการ คงจะอีกนานแหละกับคนทั่วไปจะครอบครองได้ ในยุคนี้กระแสรถไฟฟ้าถือว่ามาแรง แต่ผมเชื่อเลยก็ยังมีอีกหลายท่าน ที่ยังสองจิตสองใจจะใช้น้ำมันอยู่ หรือว่าผันเปลี่ยนไปใช้ อี วี ดี แน่นอนแต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสีย แต่ว่าเทคโนโลยีในรถ อี วี นะครับมีเพียบ เรียกได้ว่าใส่มาจัดหนักจัดเต็มไม่มีกัก อย่างเช่นรถรุ่นนี้ Nio เอ็น ที ไนน์ ว้ายขุมพลังเฉียดเจ็ดร้อยแรงม้าหนุ่นเนาะราคาเริ่มต้นในจีนประมาณสามล้านเก้าแต่อย่าเพิ่งฟ้าวปิดคลิปไปเด้อ ถ้ารู้ว่ามันทำอะไรได้หลายคนอยากจ่ายตังค์ซื้อแน่นอน มันถือเป็นรถซีดานไฟฟ้า ที่เป็นเรือธงตัวใหม่ของค่ายเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าฟังก์ชันออปชั่นพื้นฐานมีให้อยู่แล้ว แต่ที่โดดเด่นน่าสะดุดตาในจีนเลยก็คือ ตัวรถนะครับมันมีความฉลาด มีระบบการสะเทือนแบบไฮดรอลิก ซึ่งสามารถขยับปัดเป่าหิมะได้ เหมือนหมาสลัดน้ำบนขนนะครับท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องมีแปรงหรือว่าอะไรมาตักหิมะออกเลย คนขับสบายใจใช้งานง่ายขึ้น นี่แหละครับจุดเด่นที่เตะตาหลายคนน่ะ ในส่วนด้านรายละเอียดอื่นๆนะครับผมขอไม่เอ่ยถึง ก็คล้ายกับรถ อี วี ฮารุฮาราทั่วไป แค่มันสลัดหิมะได้นี่แหละที่ดูเจ๋งเป่ง แต่แน่นอนเมืองไทยไม่จำเป็น แค่ขอให้แอร์เย็นๆสู้กับแดดเมืองไทยได้ก็พอ Robotaxi หรือว่าแท็กซี่ไร้คนขับมันถือเป็นการตอบโจทย์ในโลกอนาคตซึ่งในเมืองไทยเราเองก็คงได้ข่าวแท็กซี่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันจะเป็นยังไงถ้าหากมีแท็กซี่ไร้คนขับโดยประเทศจีนนะครับได้บุกเบิกเทคโนโลยีความสะดวกสบายนี้แล้วเป็นนวัตกรรมที่ได้รับความนิยมมากขึ้นทุกวี่ทุกวันคนที่จะใช้บริการติดใจสะดวกสบายดูเป็นส่วนตัวดีประกอบกับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยยิ่งช่วยเดินหน้าให้เร็วขึ้นนะสิแถมราคาถ้าเปรียบเทียบแล้วมันถูกกว่าแท็กซี่ทั่วไปประมาณหนึ่งยิ่งดึงดูดผู้บริโภคเข้าไปใหญ่และผู้ฟังทุกคนนะครับรู้ไหมว่ามีเทสลานี่แหละเป็นบริษัทตัวอย่างในการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับอ่ะบริษัทอื่นจึงนำแนวคิดนี้ไปต่อยอดโดยเบื้องหลังของเจ้า robotaxi ได้มีความเจ๋งซ่อนเอาไว้อยู่มีกลไกการทำงานที่ใช้โมเดล Machine Learning และระบบ เอ ไอ ขั้นสูงในการประมวลผลยกตัวอย่างการใช้เซ็นเซอร์ขั้นสูงที่ชื่อว่า Array Sensor ประกอบไปด้วยเรดาร์กล้องพร้อมไมโครโฟนและเครื่องส่ง จี พี เอส ที่สามารถตรวจจับรอบๆพื้นที่ขณะรถเคลื่อนตัวเรียกได้ว่าทำงานได้อย่างดีเยี่ยมแม่นยำในส่วนการใช้งานก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรโหลดแอปมาสมัครปั๊บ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 เราสามารถเรียกได้ผ่านแอปพลิเคชันพอรถมาถึงก็สแกนรหัสยืนยันตัวตนจากนั้นก็กดปุ่มเริ่มต้นได้เลยเพียงเท่านี้เองรถก็เคลื่อนตัวไปยังเป้าหมายที่เราระบุไว้ซึ่งแน่นอนในบางจังหวะอาจจะไม่รวดเร็วทันใจเนื่องจากมันเน้นปลอดภัยไว้ก่อน ถ้ามองไปใครก็หาว่าเจ้าเครื่องบินลำนี้ดูปกติมีปีกมีใบพัดเหมือนกับเครื่องบินทั่วไปอ่ะแต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ซะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนื่องจากว่ามีการผสมผสานระหว่างเครื่องบินปีกกับโดรนนั่นเองเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบเป็นพิเศษเป็นเครื่องบินของ Joby Aviation ออกแบบมาเพื่อขนส่งผู้โดยสารจำนวนสี่คนด้วยความเร็วสูงสุดที่มันบินได้นะครับสองร้อยไมล์ต่อชั่วโมงอยู่นะระยะการบินประมาณหนึ่งร้อยไมล์ความสามารถพิเศษขึ้นลงแนวตั้งได้แบบเฮลิคอปเตอร์เลยอะแต่พอมันอยู่กลางอากาศความสูงได้ระดับก็ผงาบเปลี่ยนองศาใบพัดไปไว้ที่ด้านหน้าของปีกแทนกลายเป็นเครื่องบินโดยสารเลยครับคราวนี้เจ้าเครื่องบินลำนี้ควบคุมด้วยไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการหันไปหันมาขององศาใบพัดเป็นการใช้ servo motor นี่แหละแต่แน่นอนขนาดใหญ่บิ๊กเบงโดยบริษัทนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่เด้อได้รับการสนับสนุนจากโตโยต้าเพราะเขามองว่าเครื่องบินลำนี้เป็นเหมือนแท็กซี่แถมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซะด้วยจึงถูกใจพี่โตเลยสิพอข่าวนี้เริ่มแพร่กระจายออกไปก็เลยได้ทำงานร่วมกับกระทรวงกลาโหมเพื่อพัฒนาต่อยอดเครื่องบินลำนี้เพื่ออนาคตจะเอาไว้ส่งเสบียงขนส่งบุคลากรรวมไปถึงเกี่ยวกับการแพทย์ด้วย บริษัทผลิตรถยนต์ของจีน จี เอ ซี Group ได้นำเสนอแนวคิดการเดินทางในอนาคตซึ่งเป็นยานพาหนะที่แปลกแหวกแนวสุดๆไอเดียนี้ไม่ซ้ำจำเจใครเลยไม่ว่าคุณอยากเดินทางบนพื้นถนนหรือว่าเบื่อคนอยากไปซิ่งบนท้องฟ้าไอ้ยาเจ้านี่สามารถมอบประสบการณ์ใหม่ให้คุณได้เนื่องจากว่ามันสามารถแยกห้องโดยสารออกได้ไงล่ะมันสามารถแยก pod ออกเป็นสองส่วน pod ด้านบนมีรูปร่างหน้าตาคล้ายโดรนใช้เทคโนโลยีการบินอัตโนมัติด้วยระบบ เอ ดี Go Pilot ที่บริษัทนะครับพัฒนาขึ้นมาเองเพื่อช่วยให้เจ้าของเนี่ยสามารถเดินทางไปยังจุดหมายอย่างรวดเร็วด้านในเนี่ยดูหรูหราล้ำโลกทันสมัยไม่เหมือนใครแน่นอนในส่วน pod ที่มีล้อนะครับมันก็เปรียบเสมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนั่นแหละครับเพียงแต่มีระบบอะไรเสริมเข้ามาเยอะแยะหน่อยโดยเจ้านี่สามารถควบคุมจากระยะไกล จึงทำให้อีกส่วนที่ไม่ได้ใช้งานเข้าไปชาร์จไฟรอเตรียม standby รอเจ้านายกลับมาไอ้ยาดูสะดวกสบายประหยัดเวลาไปด้วยเนี่ยเอาความจริงมันก็ถือเป็นไอเดียที่เจ๋งแจ๋วแต่ผมว่ามันดูเทอะทะไปอ่ะเสี่ยวมันเกาะสายฟุ้งสายไฟเกิดอุบัติเหตุนี่งานเข้า ซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าที่บินได้เสี่ยวเผิง Aero เอส ที เผยโฉมหน้าตาซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าตัวใหม่ ชูจุดขายด้วยสมรรถนะในแบบซุปเปอร์คาร์แต่ว่าเจ้านี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นยานพาหนะบนอากาศได้อย่างไร้รอยต่อ มันสามารถ take off และ landing ในแนวดิ่งได้ เวลาที่มันถูกใช้งานบนถนนนะครับจะพับเก็บอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ที่ไม่จำเป็นเข้าไป เพื่อสร้างความโดดเด่นสะดุดตาในแบบซุปเปอร์คาร์และเมื่อใดที่เปลี่ยนการใช้งานเป็นบนอากาศ ก็จะผงาดกางขาใบพัดออก เพื่อให้ take off และ landing คล้ายกับโดรนและด้วยความหลากหลายนี้ มันจึงสร้างจุดเด่นขึ้นมา ในยามที่รถติดหนักเกินไป มันก็ช่วยหลีกเลี่ยงเส้นทางจราจรติดขัดรองรับการใช้งานเหนือพื้นดิน เพียงแค่ระยะทางใกล้ๆเด้อตราบใดที่สภาพแวดล้อมจะเอื้ออำนวย แถมน้ำหนักตัวนี้ก็ไม่ใช่ย่อย ห้อยไปเกือบสองตันนู่นเลย แน่นอนแหละโครงสร้างมาซับซ้อนเยอะอะเนาะได้มีการทดสอบขึ้นบินจริงแล้ว เมื่อช่วงปี หกห้า ที่ผ่านมาน่ะ แต่ยังคงได้รับการพัฒนาต่อไป เนื่องจากว่าทดสอบด้านความปลอดภัยอยู่ ต้องมีเอกสารรองรับความสามารถ ในการเดินทางบนอากาศที่มีความปลอดภัยสูง ซึ่งแน่นอนนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย และยังต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วย ในส่วนด้านราคาผมฟังแล้วตกใจอ่ะ นี่ถือเป็นแบรนด์ใหญ่ top สิบในเมืองจีนเลยเด้อ เปิดราคามาแค่ ห้าจุดสอง ล้านบาท โอ้ป้าดรถยนต์บินได้เนี่ยนะราคาเนี้ย แน่นอนถ้าหากในอนาคตได้เกิดเข้ามาไทยจริงๆ ราคาน่าจะวิ่งปาไปสิบล้านแน่นอน รถยนต์สองล้อยักษ์สะดุดตา แนวคิดสุดแปลกล้ำไม่เหมือนใคร เป็นพลังงานไฟฟ้าที่วิ่งด้วยสองล้อขนาดใหญ่ ใครที่เห็นก็ต้องไหลสายตามาดู โอ้โห ก็มันอย่างเท่อย่างจ้าบอะโดยเจ้านี่นะครับมันมีชื่อว่าเชน โดยตัวถังรถบางเลี้ยวโคตรจะเฟี้ยว ประตูจะยกเปิดทางด้านหน้ารองรับผู้โดยสารประมาณห้าคน ด้านข้างพื้นที่เต็มไปด้วยล้อขนาดใหญ่ไซเป้งเหลือเกินใหญ่อะไรปานนั้น ออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศ เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน แต่ละล้อควบคุมความเร็วที่แตกต่าง เพื่อให้ผลลัพธ์มันมีความคล่องตัว แน่นอนนะครับสามารถเลี้ยวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไอ้หยาไปจอดเข้าซองในพื้นที่แคบในสบายๆ บั้นท้ายสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเติบ แถมมีสปอยเลอร์แบบ active อีกด้วย ถ้าสังเกตตัวถังรถจริงๆนะครับ มันก็ไม่หนีไปกว่าขนาดรถทั่วไปเท่าไหร่หรอก แต่ที่ทำให้มันดูใหญ่โตมโหฬารก็คงจะหนีไม่พ้นล้อคู่นี้นี่แหละ ไม่แน่ใจว่าหลักการทำงานของการทรงตัวเป็นยังไงนะครับ และมันทำออกมาได้ดีหรือเปล่า มันเป็นเพียงแค่โมเดลต้นแบบเท่านั้น ยังไม่มีผลสรุปจากการ test จริงๆ ว่าเวลาตกหลุมตกบ่อจะนิ่งแค่ไหน ผมว่าถ้ามาเข้าไทยพังกระจายแน่ๆเลย มอเตอร์ไซค์บินได้ส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอมาเนี่ย ก็จะเป็นการกางใบพัดออกมาคล้ายโดรนซะมากกว่าใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเจ้านี่ขยี้ความแปลกใหม่ออกมา เปลี่ยนจากล้อทั้งคู่หน้าหลัง กลายเป็นใบพัดได้เลยเว้ยเฮ้ย แบบคือทรงมาดีเลยอะดูไปยังไงมุมไหนก็โคตรเท่ บินผ่านหน้าบ้านใครต้องเซสายตามมาดูทุกคน โดยแบรนด์ลาซาเลสนะครับ ได้ผลิตและพัฒนามอเตอร์ไซค์บินได้มาหลายปี โดยแต่ละรุ่นเนี่ยเน้นหน้าตาอย่างหล่อและก็สามารถใช้งานได้จริง แต่ละล็อตผลิตออกมาได้ไม่กี่ลำเอง ห้า ลำ สิบ ลำหรือว่าต่ำกว่านั้น ใช่ว่าจะมีเงินอย่างเดียวสำคัญ มือต้องไวด้วย ในช่วงนั้นเปิดตัวประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทย สิบ ไปปลายเกือบ ยี่สิบ ล้านน่ะ เรียกได้ว่าแพงกว่าบ้านเสียอีกครับทุกคน ใครที่เงินเหลืออยากโดดเด่นก็ลองไปศึกษาดู เจ้านี่ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ไอพ่นทำงานด้วยความเร็วสูงสุด เก้าหมื่นหกพัน รอบต่อนาที ซึ่งแต่ล้อจะมีเครื่องเจ็ตติดหนึ่งตัว ก่อนจะบินได้จริงเราต้องปรับจากแนวตั้งมาเป็นแนวนอน ให้มันนะขนานกับพื้น และเครื่องยนต์ต้องใช้เวลาราวๆหนึ่งนาที ในการเดินเครื่องก่อนจะขึ้นบินจริง และแน่นอนนะครับมันบินได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ถึงแม้ในปัจจุบันจะมีการปรับแก้ไขแล้วก็ตามทีเถอะ เอาล่ะครับในส่วนใครยังไม่ชมคลิปเก่าเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้เลยจิ้ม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  ใครที่ชอบดู spoil หนังแนวซีรีส์เกาหลีจีน ตามไปตามช่องนี้ได้เลยรับรองฟินแน่นอน